สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับผม แมคโครยางเฮ็ดทางอีกแล้วครับ ต้องแต่งทางไว้ให้แลน ก็ถือว่าแลนก็บ่ขี้ไล่บ่ได้มื้อนี้ นี่มาอยากอยู่ฝั่งนี้ครับผม จนเอาบ่ได้น้ำออกครับน้ำออกแมคโครเกือบจมอยู่หั่น นะครับ มื้อนี้ ดึง ดึงคันนี้อยู่มัดมือ ลากเอาแต่อยู่คันเดียวนี่ล่ะ หักคาดึงน้ำเด้อ
เดี๋ยวหนึ่ง
ฮะบายบ่แมน <laughs> จนได้เอาโซไป
เป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของเลยอ่ะ
รถแรงต้องอย่างนี้รถแรง
<laughs> โอ้ยเมื่อยเมื่อยนี่
บ่ครับมาเบิ่งครับ
อืม
แรงจนน้ำแตกน้ำแตน
แลนจนนักแตกน้ำแตนเออมือนี่เว้าถึงเนาะ มาแลนงานครับ อยู่ในบ้านเพิ่นเป็นงานบวชตอนแรกก็นึกว่าเพิ่นบวชบวชธรรมดาบวชแบบ เอ่อ คือบนบวชไว้คิดว่านะครับที่ไหนได้บ่แม่นครับผม การบวชของเพิ่นนี่ เนื่องจากว่าเพิ่นได้โชคใหญ่ครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลย เพิ่นถูกหวยสิบแปดล้านครับงวดที่แล้วครับ เพิ่นก็เลย ทำการบวชฉลอง นะครับ ถือว่าเป็นการ แก้บน ไปในโตนะครับโอ้สุดๆเลย คนเฮาน่ะเนาะวาสนาคนเฮามันบ่คือกันไหม ขาดสิรวยมันมาง่ายๆนึงเด้ นะครับ ถึงหวยสิบแปดล้านครับผม งวดวันที่ อ่าสิบหกธันวาที่ผ่านมาครับ โอ้ยสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย หาใช้อีกบ่ได้แล้ว เป็นเศรษฐีแค่ ภายในมือเดียว หลังจากที่หวยออกว่าซั่นโอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอกาส หน้าฟ้าใหม่ของเฮาก็สิบ่มีคือเพิ่นแน่บ่เนาะ ครับ ได้กับผมกับมานี่ออกไปนี่ปั๊บ นี่หลุมมรณะครับ <laughs> นี่นี่มองมันสิแกนนี่ผมสิบอกให้ โน่นโจโก้นี่ แม่นจอเลย จอเอาดินตัวนี้บ่ต้องเอามาใส่นี่เด้เอาลงพี่เลย นี่เอาดินตัวนี้ลงพี่ เสาไฟฟ้าก็เอาไว้นี่แหละนี่เสาไฟฟ้าเรดาร์นี่ <laughs> โอ้ย บ่มีไฟแล้วบาดนี้ตัดออกหมดแล้ว ย้ายได้เสานี่ นะครับ อืม นี่ละนี่ เอาดินตัวนี้ลงมาใส่นี่แต่ว่าหมองนี้บ่ต้องเอาออก อืม นี่เอามาหอดซื้อเสานี่พ่อใหญ่นี่ ให้มันปาดมานี่ได้ให้รถแล่นมานี่ มานี่ ไปนี่ละ นี่ หมู่เจ้าก็หักหัวขึ้นหันเลยบ่ต้องมาแล่นผ่านหลุมนี่ หลุมนี่เอาไว้ไถรถเบาแล่น อืม ซ่อมแซมครับซ่อมแซมถนน งานงอกงานงอก
บ่แล้ว
บ่แล้วไม่ใช่นั่นว่าเอาให้เต็มรอบเพื่อนว่าซั่นว่า ไม่ใช่เฮียนฮะไอ้ ที่มีตะโค้งหลังคานั่น เราเอาเต็มรอบเลย
เกี่ยวบ่ได้ถาม
หัวก็ บ่เราบ่อั้นเราบอกว่า บ่กำหนดเที่ยวเอาจนเต็มแล้วว่าเอาจนเต็ม
สองร้อยห้าสิบพัน
อืมคือเอาจนเต็มเลย จอดแล้วครับ ยกดำทะเลแล้วไปก็เลยเมื่อยเมื่อมือแล้วมือนี่ อืม
คุณยังว่าจะบืนอีกได้บ่หัน ไปแสง
อืม
ข่อยพ่อแล้วอ่ะมันจะบืนบืนรถว่าข่อยที่ทนรถแล้วมันนี่วะ
เออ บ่มันว่าบางเว้นความร้อนผมจนคืนนะผมดึงนักหลายว่าดึงพระเจ้า <laughs> ผมดึงผมจะได้ไปจอดสาดน้ำเห็นว่าเอาน้ำสาดเข้ามาน้ำโอ้ลดลงมา โอ้ย มันมัน เบิ่งเนี่ยขุดจนเป็นหลุมเนาะ เบิ่งเลย <laughs> รถต้องให้รอรถผมขุด ขุดเอาเป็นหลุมเลย โอ้แต่ว่าเว้าถึงไอ้ยางไล่บังนี่มันเข้าท่าอยู่เด้ ยังออกว่ามันตะกุยดีขนาดเด้บุบบุบบุบ ลูกชายเพิ่น อีหยังคือฮะ ไปเฮ็ดใบขับขี่ โอ้ บ่แล้วดอกมื้อนี้ มื้ออื่นอีกมื้ออื่นแสดงว่าเพิ่นมาขับอีกซั่น
แล้ว โอ้ไปครับพี่เดี๋ยวก็มา
โอ้ยจ้างจ้างก็บ่แล้วมื้อนี้
ว่า ใส่ฝรั่งเด้
ฮะ
ใส่เมียฝรั่งเด้
เมียฝรั่งเฮ็ดให้บ่
บ่เขาเขายังไม่เสร็จอยู่
โอ้ ไอ้นี่เอาเลย
เขาบ่เกียง
อืม
เขาบ่เกียง
เฮ็ดใบขับขี่หกล้อ โก้คือบ่ไปเฮ็ดวะ บ่โก้
เห็นนี่เล็กเลยล่ะไอ้ทางหลวงแลนน่ะก็ห้อยเด้ออยู่ที่นี่เว้ย
โอ้ยบ่ได้ย้านดอกทางหลวงเพิ่นนี่ <laughs>
ยังบอกเลย
อืมผมบ่ได้สนใจเลยผมแล่นสวน มันก็นี่ซื้อเขา เออ เพื่อนเศร้าจะเก่าลงก็ได้ เดี๋ยวจัง จังไอ้นี่กัน เฮาจังแนะนำกันว่าเฮ็ดจังใดจังใดตัวนี้ มันจังไง เมื่อยหมดมือแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวเช็คเที่ยวครับผมเดี๋ยวจะทำการเช็คเที่ยวครับพี่น้อง เห็นว่า สภาพแบบนี้เฮ็ดงานบ่มีงอแงเด้มื้อนี้ได้เกือบสองร้อยเที่ยวคือกันเด้นี่ เมื่อวานก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดครับ มื้อนี้เทิงเฮ็ดเทิงจอดเทิงดึงกันเทิงยางไม่เฮ็ดทาง ก็ได้ร้อยกว่าเที่ยวคือกัน นะครับ น้อยๆแต่ว่าไวครับผม บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาตั๋วมานับครับมาเบิ่งกันว่าจะได้จักเที่ยว เมื่อวานผมได้สามสิบเจ็ดเที่ยวครับสามสิบเจ็ดเที่ยวนะครับ งานก็ แลนบ่ไกลครับแลนประมาณครึ่งกิโล นะครับ ไปกลับก็ร่วมๆหนึ่งกิโล หรืออาจจะบ่ถึงครับไปกลับก็สิอยู่อาจจะคันคันบ่ถึงกิโลก็สิอยู่วางประมาณแปดร้อย แปดร้อยเมตรเก้าร้อยเมตรประมาณนี้แหละครับ อ่ะ ภาพบรรยากาศโดยรวมของทีมงานตอนนี้นะครับผม สิทำการเช็คเที่ยวแล้วครับแมคโครกับหมอบแล้วพี่น้อง อ่า นี่ครับเที่ยวอยู่ในมือเดี๋ยวเข้ามานับเที่ยวกัน เรามานับเที่ยวกัน ผมสิได้จักเที่ยวมาเบิ่งกัน เที่ยวมานับเที่ยวมานับ อ่านับเที่ยวกันพี่น้อง one two <laughs> สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเที่ยวครับงานแปลงใหญ่ได้ยี่สิบห้าเที่ยวครับแล้วก็มีงาน เฮ้ยบ่แม่นตรงนี้มันสองใบบ่เลย โอ้ยสองใบตัวนี้ยี่สิบหก <laughs> ยี่สิบหก นี่
จะแท่งไฟว่าได้ถอดสลักออก
นี่นับไม่ก็ได้หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ายี่สิบหกเที่ยวจริงๆครับได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดโอเค รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดยี่สิบแปดเที่ยวกำลังเช็คเที่ยวครับพี่น้องเช็คเที่ยวมื้อนี้ มื้อนี้รวมเบ็ดเสร็จได้ยี่สิบเก้าเที่ยวอยู่ เมื่อวานได้สามสิบเจ็ด
สองเที่ยวอยู่นี่ไผสิตีตัวให้
เฮ้ย
นี่เด้อยู่นี่เที่ยวนึง
ฮะ โอ้ แต่เที่ย
เราได้เศร้าแปดไปได้มื้อนี้
เอออ่า
ตัวให้สองเที่ยว
เฒ่าแก่เด้อเทเที่ยวนี่
ผ่าน
อืม
สามสี่ห้า
เอาไล่มาโอ้งานนอกพ่อใหญ่มีหลายหม่องอยู่เด้นี่
สี่
ตีร่วมไปโลดเว้ยเป็นงานบ้านน่ะ
หก เจ็ด
บ่
เก้า
บ่ผมแยกให้ซื่อนะ
สิบสองสิบสาม
เดี๋ยวมาเขียนร่วมให้เขา
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบ
เก้า สิบเอ็ดสิบสอง
มันจะลงสองเจ้าซั่นเว้ย
สิบสาม
เดี๋ยวเช้าสามงานนอกเนี่ยมีตั๋วบ่
สาม
งานบ่มีตั๋วมีบ่
เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
ได้ยี่สิบหกเที่ยวทั้งหมด
แม่นเดี๋ยวนับอีกก่อนเดี๋ยวมันก็มันดูนี่นี่นี่ตัวตัวตัวเลข
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้สองเที่ยว
หนึ่ง
อืม
หนึ่งแล้วก็มาหาสอง
ไว้นับรวมไปเลย
สอง
อืม
สอง
ทวนเที่ยวครับทวนเที่ยว
สามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้าเก้าเอ็ด
เออ
เก้าเอ็ดแม่นอยู่ดอกถือยี่สิบหก
เช้าหกมันวะ
แม่น
น้ำมันเด้
น้ำมันถังหนึ่ง
น้ำมันหนึ่งถัง
วันเต็มสองเด้อ
เออว่าไม่ใช่หน่อยจะบ่ได้เป็นโรคน้ำมวลวะ
เอ๊ะ
น้ำไม่ใช่หน่อย
อยู่นี่
เออเฮียน
เนี่ยน่ะเข้าไปคนไปพูนไปมองเข้าลงปีกายนี่
โอเคโอ้พุ่นโลกสีพุ่น
อืม
โลกสีพุ่น
เออมองลงสีล่ะถมลงสีล่ะอย่างนี้ อยู่หันสามสิบกูเดียว
อ่ะ เรียบร้อยครับผมเช็คเที่ยวแล้ว
ว่า
เช็คเที่ยวเรียบร้อยนะพี่น้องนะ
เต็มเอาเนี่ยมาฮอดฮอดกูขาม
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวส่งเที่ยวให้น้องก่อน
หยังก็คือหลายใจเถอะว่า
พี่น้อง
เราหยอก
นี่แหละ
เอาคือเก่าแหละ
งานพี่น้องมันเป็นจังซี่แหละ <laughs> ต้องเช็คเที่ยวเช็คไว้ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณพี่เพียงน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมครับผมขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ถูกหวยรวยเบอร์คือเพิ่นเด้อสิบแปดล้านเอาพี่น้องบ๊ายบาย